สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้มาแนะนำบอลคู่คินมานอสพบกับลิฟสวิงตันแข่งเวลา 2:45 เจ้าบ้านคินมานอสดูดีมากกว่าพอสมควรด้วยผลงานชนะ2จาก5หนท้ายในลีกและปราชัยเพียงคาเดียวเท่านั้นเสมอมา2แถมซัดรวมกันทั้งสิ้น5ประตูกันเลยทีเดียวและยิ่งไปกว่านั้นนะคะสถิติในฐานะเจ้าถิ่นก็ค่อนข้างรู้หลังคว้าชัย3จาก4เกมยาวท้ายแบบไม่แพ้ใครเสมอมา1และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น7ลูกอีกด้วยส่วนทางกับลีฟสวิงตันนะคะที่ไม่ชนะใครเลยติดต่อกันมา4เกมเยือนท้ายในลีกและปราชัยไปหนอๆ3ครั้งเสมอมา1แถมโดนทะลุงตาข่ายตายอนาถกว่า9เมตรจริงอยู่นะคะที่การพบการช่วงหลังมักจะเข้าทางพวกเขาเป็นส่วนใหญ่แต่หนนี้นะคะมองว่าทิศทางลมกับความมั่นใจน่าจะเข้าทางเจ้าถิ่นมากกว่าแนะนำถือหางคินมานอสล็อกผลแน่นอนนะจ๊ะ